แล้วเขามาก็ถ่ายวิดีโอไง
หนูนึกว่าเที่ยวสวนสัตว์เหรอลูก มาใครลูก หนูหนูมานี่ลูกมานี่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 เอาตังค์ไหมลูกมาใครลูก มากับแม่ เกี่ยวกับเอสโซ่ไหมลูกถ้าไม่เกี่ยวออกข้างนอกไป
เอ๊ะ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 เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเนี่ย
เอาเกี่ยวนะเกี่ยวนะโอเคลูก
มีบัตรมีบัตร
อ๋อ
เออ
ดูดิบัตรยาวถึงพื้นเลยไหมนะ
หนูมาจากจังหวัดอะไรลูก มาจังหวัดอะไรครับฮะ กรุงเทพมามานี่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 ก่อนมานี่ก่อน ลงมานี่หน่อย
ขึ้นมาลูกขึ้นมาเอ
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่หน่อยขึ้นมานี่หน่อยขึ้นมาลงมาอ่า
อ มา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 อ่ามามาน่ารักน่ารัก
อ่า มาจากที่ไหนลูก คือเราทำความสนิทคุ้นเคยฮะถือว่าลูกลูกของลูกค้าก็เหมือนลูกของพวกเรา
เออ
นะฮะมาจากที่ไหนครับลูก กูคุยกับใครอะ มาจากที่ไหนครับ จะเกาให้ลูกอ่า ไม่เป็นไรลูกมีบริการเกาลูก
เขาเขิน
ดูแลดูแลดูแลสิเออชื่อน้องอะไรลูก
น้ำ
ฮะ
น้ำ
น้ำหันหน้าตรงๆลูกน้องน้ำมากับใครครับ
กับแม่
มากับแม่ที่บ้านทำ